สวัสดีครับวันนี้อยู่กับร้านทองมอเตอร์สาขา บ้านปราสาทอำเภอบ้านกวดนะครับ
อันท่อม
วันนี้จะมาอัปเดต การไล่สายไฟ รถ วิกเตอร์นะครับ
กระท่อมเหรอกระท่อมมันสี่จังหวะเนี่ยสองจังหวะ
เดี๋ยวเราไปดูรอบๆครับว่าสายได้บ้าง แม่เหล็กทำไม ใส่เฟชเชอร์ของแดดนะ คาบูเคเหลี่ยมปากสามสิบ กล่องแดด ปั๊มติ๊ก ตัวแต่งสั้นนะครับ
เอามา
อันนี้เอาท่อเก่ามาลองครับ เอาท่อเก่ามาลองครับ
เอาไม่ขี่เวฟเหรอ ไม่เวฟสู้
เพิ่งสตาร์ทนะครับไปเมื่อกี้ เอาเราสตาร์ทใหม่ดิ
ทางไหม
สตาร์ทใหม่
ฮะ แลน กินหมูทะเราเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมาดูความคืบหน้าของรถนี้นะครับ เดี๋ยวให้ช่างไทยแลนด์ใส่ ใส่แบตก่อนครับ แกนโช้คนี้ต้องตัดออกนะครับยาวเกินนะครับ
เออเคียวรถ
จะค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
เองคันดีๆเลย
หาที่วางไม่เจอนะ
เราจะสตาร์ท
สตาร์ท เอาแล้วจะสตาร์ทยังไง เอา น้ำมัน ก็ได้นะ
มีไหมน้ำมัน ไปไปไป
หมดแล้วบ้างน้ำมัน
เชิญมา
เอาน้ำมันมาใส่ดิ อัปเดตก่อน ใส่ ก่อนใส่เสื้อฝานะครับ อี พี แรกยังไม่ได้ใส่นะครับ อี พี นี้ใส่เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาเดินสายไฟนะครับ สตาร์ทดู เดี๋ยวช่างเลนกำลังใส่น้ำมันอยู่ โอ้น้ำมันคือเยอะแท้ กลัวปั๊มน้ำมันเจ๊งนี่ สายสั้น น็อตแบตไม่มีนี่ ต้องรอผู้ช่วยให้มาช่วยครับ เออคนเดียวไม่ได้นะครับ ต้องใช้ระบบมือไปก่อนครับ สิงควันดำ <laughs> อันนี้เย็นแล้วครับจะปิดร้านแล้วครับ พอเศร้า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  ได้ยุงตายหมด คลิปนี้ขอเป็นฝากเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวรอท่อนะครับ รอท่อรออะไรเพิ่มนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทาง ช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อดูคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ